แรงจัดประหยัดจริงครับ DeJon นะครับเครื่องเจาะดิน 2 จังหวะครับ 125 CC ครับขุดเจาะขุดลึกเร็วนะครับลงเสาสบายนะครับงานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ DeJon นะครับเครื่องเจาะดิน 2 จังหวะ 125 CC พลังขุดเจาะที่ไม่ธรรมดาครับอยากขุดหลุมเร็วขึ้น ประหยัดแรงงานและทำงานได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุดใช่ไหมครับ ได้เลยครับ DeJon นะครับเครื่อง รุ่นเฟืองทดใหญ่ครับคือตัวช่วยของคุณนะครับ เครื่องยนต์ 2 จังหวะครับท่านครับ 125 CC กำลัง 4 แรงม้าครับ เจาะได้ลึกเจาะได้เร็ว ขุดดินแข็งก็ไม่หวั่นนะครับ ดอกเจาะหนาพิเศษครับ กล่องเกียร์ขนาดใหญ่นะครับ รับแรงบิดเต็มๆนะครับ หมุนทรงพลังทนแรงได้ใช้งานได้นานนะครับ มือจับออกแบบหนานะครับ แล้วก็จับถนัดมืออีกด้วยนะครับ ลดแรงสั่นสะเทือนทำงานได้นานแล้วก็ไม่เมื่อยนะครับทำงานต่อเนื่องนะครับ 92 ชั่วโมง เครื่องไม่ดับครับท่านครับ ประหยัดเชื้อเพลิง แล้วก็ประหยัดพลังงานสุดๆนะครับ ใช้งานได้กับดอกเจาะมาตรฐานนะครับ ก็คือขนาด 4 เซนติเมตร 6 เซนติเมตร 8 12 15 20 และ 25 เซนติเมตรครับ ถังน้ำมัน 1,200 มิลลิลิตรครับ อัตราส่วนผสมน้ำมัน 25 ต่อ 1 นะครับ ใช้น้ำมันเบนซิน 91 หรือ 95 ครับ หรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับ เหมาะกับงานหนักทุกประเภทครับ ทั้งงานก่อสร้าง งานสวน งานเกษตรงานขุดลงเสา หรือขุดหลุมทั่วไป เครื่องเดียวเอาอยู่นะครับ DeJon นะครับ แรงจริงนะครับ ประหยัดจริง เจาะได้ทุกภารกิจครับท่านครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ